นี่เป็น
กุ้งสดแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะยำกุ้งสดนะครับ ปลาร้าที่นี่จะสูตรผีไม่บอกนะแต่กระเทย
ไม่บอกค่ะ
กระเทยบอกนะครับ ตำกันแบบ น้ำกระจายเลยนะครับ นะปลาร้าผีไม่บอกกระเทยบอกนะครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน ยำครกจกกีนะหรือซาเล้งจกกีนะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องบีทกันนะครับ น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ยำแซลมอนไม่ปลาร้าค่ะ
แซลมอนไม่ปลาร้านะครับ เท่าไหร่นะแซลมอนเท่าไหร่นะ
แซลมอนไม่ปลาร้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ช่วงนี้แซลมอนแพงนะคะหายากด้วย
<laughs> แซลมอนขึ้นราคานะครับ
แพงมาก
อันนี้คือราคาแซลมอนแล้วใช่ไหม
ราคาเท่าเดิมค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ไปร้านยำร้านไหนก็บ่นแซลมอนแพงทุกคนเลยนะครับ
แพงจริงค่ะ
แพงไหมครับ
ยอไข่แดงร้านของใครคะ
เดี๋ยวมาดูหมูยอไข่แดงปลาร้า ครกไหนครับ ครกนี้นะ
ค่ะ
นี่นะครกปลาร้า กับไม่ปลาร้าก็จะแยกกันนะครับ ถอยก่อนครับ น้องโอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมูยอไข่แดงร้านของร้าน
ของร้านนู้นหมดเลย ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ปลาร้าที่นี่จะสูตรผีไม่บอกนะแต่กระเทย
ไม่บอกค่ะ
กระเทยบอกนะครับ ตำกันแบบ น้ำกระจายเลยนะครับ
ปลาร้าด้วยเนาะ
นะปลาร้าผีไม่บอกกระเทยบอกนะครับ พิกัดร้านนะสะพานใหม่ ชลบุรีนะครับอยู่ระหว่างวงเวียนวงเวียนเรือใบนะครับ
ลูกค้าดูเมนูแล้วจดได้เลยนะคะ
จดนะคะ เอานั้นมาหน่อย
คนกับไข่ปลาเรียวเซียวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นู่นอยู่ในอยู่ในถังอยู่ในถังไอ้หมูยอ
นะนี่เป็นหมูยอไข่แดง
เดี๋ยวตัดเองก็ได้
หมูยอไข่แดงปลาร้า คิว ซี ตรวจงาน <laughs> ไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่าน ใช่ไหมครับ เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ไม่มาเมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวาน
มาแล้วไม่ทันครับน้องบีดหมดแต่หัวค่ำเลยอ่ะ
ใช่หมดเร็ว คนเยอะมาก มาใช่ไหมมาตอนเย็นเหรอ
มากลับจากสัตหีบแล้วรีบมาเลย มากับปักหลัก Channel ด้วย
หนูโดนลอกตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง
มาแล้วอะไรยังไม่สองทุ่มเลยน้องบีดเก็บร้านแล้วของหมด
เมื่อวานหมดเร็วมากค่ะ
กดแล้วยื่นได้เลยครับด้านนี้เลย
ปลาร้าแซ่บๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มเรียวเซียวเหรอ อันหนึ่งที่ไม่ไม่ไม่ปลาร้า
เนี่ยเรามาดูเป็นยำอะไรครับน้องบีท
เราสี่ไข่ค่ะ
เหลาสี่ไข่ เท่าไหร่ครับเมนูนี้
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะน้ำยำของน้องบีทนะก็จะเป็นแบบสูตรตำเอานะ
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
กึ่งตำกึ่งยำนะแต่รับประกันความแซ่บนะครับ
ไฟหนูเดี๋ยวมันสว่างเดี๋ยวมันก็ไม่สว่างงง มันอีกรอบ
อ๋อ มันมันเหมือนคนนะครับ <laughs> มันเหมือนคนตำอะครับ
เมื่อวานไปร้านไหนมาคะไปถึงสัตหีบ
เออไปบุฟเฟ่ไข่เจียวมาครับ
ไข่เจียวอะไรหลายๆฟองอะเหรอ
ไข่เจียวสองฟองครับแต่บุฟเฟ่เครื่องครับ
คนเยอะไหม
เยอะครับ ขายดีมากเลยอร่อยด้วยเมื่อวานนี้ไปกินมา
หิวเลยเนาะ
อืม
อยากกินข้าวไข่เจียวขึ้นมาทันที
<laughs> โอ้อร่อยร้านนี้อร่อยบุฟเฟ่ไข่เจียว เดี๋ยววันหลังจะไปซ้ำอีก
ซื้อมาฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ
<laughs> เขาขายเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาท
โอ้เลิศ สองฟองใส่เครื่องไม่อั้น
ใช่เข้าไปดูในคลิปพี่หนุ่มพี่หนุ่มตักอ่ะ
ได้ค่ะ
พี่หนุ่มตักแบบล้นแก้วเลยอ่ะ เอฟ ซี จนบอกเยอะไปเปล่าพี่หนุ่ม <laughs> โอเคไหมครับ
โอ้ย
แซ่บหลาย แซ่บบอ
แซ่บค่ะ
<laughs> งั้นเหลาสี่ไข่นะแล้วก็จะเอาไข่โปะข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าตำเข้าไปนี่
เละตุ้มเป๊ะ ดูสากสิคะ
นะ
ลูกค้าจะไม่ได้เห็นไข่นะ ลูกค้าจะได้เห็นวิญญาณไข่
นะตามด้วยไข่ปลาเลเซียวก่อนนะอันดับแรก นี่นะ ให้กันแบบจุกๆเลยนะครับตามด้วยไข่แมงดา
แมงดาทะเลค่ะ
ไข่แมงดาทะเล ตามด้วยไข่ปลู เหลาสี่ไข่สองร้อย
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่หมึกนะครับ อันนี้ขายทุกวันนะน้องบีนะ
ทุกวันค่ะ
หยุดหยุดวันไหนก็จะแจ้งในเพจนะ
ค่ะ
ไปติดตามเพจกันได้นะเพจยำครกจกกีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเซียวไม่ล้านะคะ เอาพี่เอาอีก
อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้านะเดี๋ยวมาดูแบบไม่ปลาร้า สิบครกจะเจอสักครกหนึ่งนะครับ ตำให้ครกแตกไปเลยสิคะ รออะไรอยู่ ตำเข้าไปค่ะตำตำตำเข้าไป
โค้กแพงไม่ได้นะ
ฮะ
โค้กมันแพง
ครกแพง โห เราอยู่ใกล้อ่างศิลามันไปกลัวเลยน้องบีท แหล่งผลิตครกเลยครับอ่างศิลา ตำให้แตกไปเลย
คุณค่ะ
นี่เป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้ยำเรียวเซียวไข่ปลาเรียวเซียวไม่ปลาร้าค่ะ
ยำไข่ปลาเรเซียวไม่ปลาร้า เห็นลูกค้า request มาแซ่บๆ
แซ่บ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 
อ๋อทุกยำน้องบีทก็จะมีทั้งมะม่วงทั้งข้าวโพดให้ใช่ไหมครับ
มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ไม่มีแค่ไหลบัว ถ้าไหลบัวเพิ่มสิบบาท
อ๋อ ทุกครกนี่จะมีทั้งข้าวโพดทั้งมะม่วงให้เลยนะครับไม่ว่าจะยำอะไรก็ช่างนะ เป็นไงครับ
จะลืมใส่น้ำปลา
ลืมใส่น้ำปลา <laughs>
ตอนแรกกินไปเปรี้ยวหวานจัง
บอกแล้วว่า อร่อยไม่ซ้ำ
นี่แหละ สาเหตุที่เราชิม
อร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้
เลิศ เมื่อวานขายสนุกมาก
เหรอ ก็พี่หนุ่มมายังไม่สองทุ่มเลยน้องบีดเก็บน้องบีดเก็บร้านหนีแล้วอะ
หนูหมดตั้งแต่หกโมงแล้วหนูออกไปประมาณทุ่มกว่าหนูติดรถเขาออกไม่ได้
เหรอ
คนเยอะจริงจังมากเมื่อวาน งงไม่ไหวเลย
โอ้ยให้จุกๆเลยนะไข่ปลาเลเซียวนะ โอ้ยแบบนี้อะไรร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเองค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะ ได้กันแบบฉ่ำๆเลยนะ
ช้ำใจ ช้ำอกช้ำใจ
นี่ไม่ได้ให้ประชดใครนะ
ไม่ประชดค่ะ
<laughs>
ถ้าประชดลองมาทานค่ะได้เยอะแบบประชดแน่นอน
นี่ หน้าไม้หลังไม้เหมือนกันนะครับ
<laughs> หมูยอไก่แดงยำกุ้งสดของผู้ใด เผ็ดกลางปลาร้าบดอก
สักครู่คิวต่อไปนะครับ อันนี้ก็หมด
มา บินค้างเต็มเลย ปลาหมึกหมดเด้อหมูยอไข่แดงกุ้งสดของใครคะ โอเคค่ะ
หมูยอไข่แดงกุ้งสด
ทำเลยค่ะ
พี่จ๋าของหนูได้หรือยัง
โอ้
โอเคได้แล้วหมูยอไข่
ได้นี่
เอาแล้วนะลูกค้ามาลุมนะ
<laughs>
<laughs>
ตอนเย็นหนูนึกว่าจะไม่มีคนมาเถอะ
เหรอ
แบบเงียบไม่ไหว
แล้วเป็นยังไงทีนี้ตำกระจาย
ตามกระจาย
ถ้าสมมุติว่ามีลูกค้ามาพร้อมกันร้อยคนเนี่ยสั่งร้อยคิวทำทันไหมเนี่ย
เออ ได้เท่าที่ได้ หนูก็รูปนะคะแต่หนูเอาไม่ได้
ตำให้โต๊ะโคกแตกไปเลยสิคะ
มันมีแค่สองครกสองมือ
ให้น้องโอ๊ตไงมาตำช่วย
ต้องสร้างครกพิเศษเนาะ
นะ
ใหญ่ๆไปเลย ใหญ่เท่ารถ
นะน้ำปลาร้าที่เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ
สดค่ะ เดี๋ยววันไหนมิแกนชลบุรีมามานะคะ
โทรไปบอกสิครับ
น้องกำลังเพิ่งมงไปเลย
ฮะ
เนี่ยชลบุรีกำลังมงมงไปแล้วเดี๋ยวมา
รอ
ได้เราต้องเชียร์ชลบุรีนะคะ
เชียร์ชลบุรีด้วยกันนะครับ มาเมื่อไหร่สะกิดพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
นี่เป็น
ยำกุ้งสดแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะยำกุ้งสดนะครับ
ไปยำหมูยอไข่แดง
ต่อด้วยหมูย่อไข่แดงอีกแล้ว
ช่วงนี้มะนาวแพงแซลมอนแพง
เดี๋ยวยังไงครับ
เราก็ใส่เหมือนเดิม
<laughs>
ไม่ได้กำไรช่างมัน
ฮะ
เราก็ใส่เหมือนเดิม
ขายเอามันอย่างเดียวพอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องขายเอากำไรครับช่วงนี้ ขายเอามันอย่างเดียวครับ ของขึ้นทุกอย่างนะ
ของแพงมาก
ฮะ ผมไปร้านไหนก็พูดเสียงเดียวกัน
เศรษฐกิจไม่ดีก็ของแพงงง
ไปร้านไหนก็พูดเสียงเดียวกันว่าของแพงใช่ใช่
ของแพงจริงๆ อืมมันแพง
ช่วงนี้ขายเอามันไปก่อนครับยังไม่ต้องเอากำไร <laughs> นี่เป็น หมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงค่ะ อืม ลองดูหน่อย หมูยอหมูยอ เจอแล้ว
เอาถุงมานี่เลย
หมูยอไข่แดงเมนูนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ โอ้โหล้นกล่องเลยนะ นี่นะ
เต็มกล่องค่ะ
ล้นกล่องเลยนะครับ
ยำไข่แมงดา ไข่แมงดามีปลาร้าหรือไม่ปลาร้านะ ไม่มันไม่ปลาร้าเนาะ
ต่อด้วยยำไข่แมงดา ไม่ปลาร้านะครับ ไปฝั่งนู้นเลยนะ คิว ซี ทำงาน เป็นไงครับไม่อร่อยไม่ปล่อยผ่าน ผ่านนะครับ นี่เป็นยำไข่แมงดานะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ไข่แมงดานะครับ นี่นะให้กันจุกๆเลยนะครับนี่นะ นี่นะประชดใครหรือเปล่าน้องเบส โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับน้องบีด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องโอ๊ตขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ บ๊ายบาย